สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าแล้วแต่ไพ่จะเล่าเรื่องนะคะ แล้วพอจบคลิปเราจะสรุปหัวข้อให้ทีหลังนะคะ การดูไพ่แบบนี้จะมีความแม่นยำมากๆเลยนะคะ มี FC แซวว่าเอ๊ะแม่หมอตั้งแต่อ่านคลิปเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ย หายไปเลยนะนึกว่าจานบิน UFO ดูดแม่หมอหายไปแล้วขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงกัน <laughs> แม่หมอยังอยู่นะคะยังไม่ได้เจอ UFO ดูดหายไปนะคะ ช่วงนี้ยิ่งมีคนเห็นจานบินบ่อยๆอยู่ไหม อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มันก็มีจริงนั่นแหละนะคะ มา เราขอเช็คพลังงานก่อนเลย ขออนุญาตเช็คพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าคุณเป็นใครกันบ้างที่เข้ามาดู ว้าว <laughs> สับเยอะๆหน่อยงั้น ว้าว The Emperor อัศวินผู้มุ่งมั่นและชัดเจน ว้าว วิ ความรัก อ๋อวันนี้สงสัยไพ่อยากให้อ่านความรักก็อยากอ่านอยากอ่านอะอยากอ่านชอบ ว้าวโอ้ยอยากอ่านอยากอ่าน มีคนจะถูกขอแต่งงานที่มาดูคลิปนี้ <laughs> ว้าวว้าว โอเค เพื่อนๆขา ขออ่านพลังงานเพื่อนๆนะคะมาดูซิว่ามีธาตุอะไรดูธาตุก่อนนะ มีธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ครบทุกธาตุคราวนี้เรามาดูซิว่ามีราศีอะไร The Emperor ราศีเมษค่ะเพื่อนๆค่ะใครเกิดราศีเมษนะ มีราศีมังกร เมฆมังกรวันนี้เด่นมากสองราศีนะคะ ส่วนวัน มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพุธรหัส รู้สึกว่าวันก็จะมีเพียงเท่านี้ Judgment เป็นดวงดาวค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันมีแรงดึงดูดของดวงดาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดใครรู้สึกวูบวูบวับวาบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะว่าดวงดาวช่วงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนโยกย้าย แล้วค่อนข้างมีอิทธิพลสูงสำหรับคนที่ฝึกจิตไม่ดี นะคะ และยังไม่เห็นจิตในจิต ก็จะทำให้จิตของตัวเองนะคะ เกิดปรุงแต่ง แล้วก็ รับขึ้นพลังงานไม่ดี แล้วก็ทำให้จิตใจของตัวเองค่อนข้างสับสนนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้ ไพ่เปิดมาบอกพลังงานคร่าวๆของดวงดาวและวันราศีเท่านี้นะ คราวนี้เรามาดูซิว่า พลังงานความรู้สึก ของคนที่เข้ามาดูเป็นคนแบบไหนยังไงกันบ้าง เราอ่านคร่าวๆนะตรงนี้ อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะคะเพื่อนๆ ลองฟังดูนะ ตอนนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ต้องสู้ต้องตัดสินใจ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตัดสินใจแล้ว แล้วก็จะกลับมา ไพ่บอกเลยว่าเป็นความรักของคนคู่หนึ่งนะคะ ที่มีสัมพันธ์กันแล้ว อาจจะแบบทะเลาะกันแล้วแยกกันไปแล้ว หรือ ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ว่ามีความขัดแย้ง มีการแตกแยก มีการได้จบหาย ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ แต่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เซอร์ไพรส์ เนี่ยค่ะ ซึ่งพลังงานนะคะ เป็นพลังงานรักที่ดีมากในการกลับมาครั้งนี้ เหมือนว่าคู่กรณีของเพื่อนๆนะคะ เขาไปพัฒนาตัวเองนะคะ ไปผ่านอุปสรรคต่างๆอะไรที่เขาสมควรที่จะต้องสู้ฝ่าฟันน่ะ แล้วเขาก็กลับมา เนี่ย การกลับมาของเขาเนี่ยกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะ เพื่อนๆ กลับมาในระดับเป็น King อ่ะ The Emperor นะคะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ เขาจะมี วุฒิภาวะน่ะ เพื่อนจะเห็นได้ชัดเลยการพูดการจาการแสดงกิริยาท่าทางเขาดูหนักแน่นขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ อันนี้เป็นพลังงานผู้ชาย แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานผู้หญิงเพื่อนๆสลับได้ คนรักของเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เขาอาจจะมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น อาจจะแบบเคยอ่อนไหวอะไรเงี้ย ต้องการการ take care อะไรเงี้ย แต่เขาก็กลับมาครั้งนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนี้ แต่พลังงานแบบผู้ชายเข้ามาแบบเยอะมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ได้แยกย้ายกันไปแล้วแหละ แต่เขาจะกลับมาขอคืนดี มาง้อขอคืนดีนี่ไง แล้วเขาก็จะเลือกเพื่อนๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นเรื่องสวรรค์ดลบันดาลกำหนด มันน่าจะเป็น EP ก่อนๆนู้นที่เราเคยอ่านว่า เพื่อนๆมีคู่บุญบารมีอยู่นะ ตอนนี้ แต่เพียงแค่ว่าเขาต้องไปใช้ เวรใช้กรรมกับคู่กรรมของเขาก่อน เดี๋ยวเคลียร์เมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะกลับมา เอ๊ะวันนี้เขากลับมาเป็นพลังงานตอบโจทย์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ยไพ่วันนี้ให้เปิดอ่านเรื่องก็คือเป็นคนที่เคยคบหากันแล้วแยกย้ายกันไปแล้วอะค่ะ แล้ววันหนึ่งน่ะเขาเคลียร์ตัวเองได้เขาไปพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีค่ะ กลับมาเรื่องเพื่อนๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ judgment ดลบันดาลแล้วให้มันเกิด นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องไหม บางคนดวงแข็งอะเป็นลูกรักจักรวาลอะผู้ชายไม่ดีผู้หญิงไม่ดี เขาอยู่กับเพื่อนๆไม่ได้นะ ถ้าศีลไม่เสมอกันต้องกลับไปพัฒนาตัวเองก่อนให้ศีลเสมอกันกับเพื่อนๆถึงกลับมาอยู่กินเป็นฉันสามีภรรยาได้ หรือถ้าฝืนอยู่ จบไม่สวย นะจบไม่สวยเพราะว่าอะไรศีลไม่เสมอกันนะคะถ้าเกิดใครจะอยู่กับเพื่อนๆนะคะจะต้องมีคุณงามความดีบารมีเสมอกับเพื่อนๆนะคะ ห้ามต่ำกว่า อย่างน้อยต้องเสมอกันหรือสูงกว่าเพื่อเป็นคู่อุปถัมภ์อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ยคนที่มาดูเพื่อนๆเป็นลูกรักจักรวาล เนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังจะบอกว่าคนรักที่เพื่อนคอยหรือใครสักคนหนึ่งที่เพื่อนรู้สึกแบบมันมีอยู่อ่ะ มันมีอยู่คนคนหนึ่งอ่ะ มัน เหมือนเพื่อนรู้สึกลึกๆว่าคนเนี้ยใช่ต้องรอคนนี้อะไรเงี้ย มาถึงแล้วนะไพ่เนี้ยมีผลนะคะ3 เดือนที่เพื่อนมาเห็นภายใน3 เดือนหรือนานสุดๆเลย ไม่ถึงปีค่ะเพื่อนๆพลังงานพวกเนี้ย อ่ะเราให้เต็มที่เลย3 เดือนถึง6 เดือน เพื่อนจะได้ยินข่าวดีเขาจะกลับมาขอเพื่อนแต่งงานกลับมาคราวนี้ขอแต่งงานเลยนะ เอาแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะจะบอกให้นะคะ แล้วเพื่อนไงโอ้สิคะ ไปเลยค่ะขึ้นเรือไปด้วยกันเลย ไม่เล่นตัวหน่อยเหรอ เล่นตัวหน่อยเหอะ <laughs> เนี่ยเขาก็ขอแต่งงานเลยนะพอเขามาขอแต่งงานปุ๊บทำไงขึ้นเรือเลยค่ะไปเลยค่ะสร้างครอบครัวตายเอาดาบหน้าไม่สนใจ จะลำบากลำบนก็ไม่สนฉันรักเธอละฉันยอม ลำบากก็ยอมไปด้วยกัน แต่ว่า เพื่อนเชื่อไหมถ้าเพื่อนตอบโอเคกับเขานะ เพื่อนๆจะสร้างครอบครัวเขาได้อย่างอุดมสมบูรณ์อ่ะ ในบรรดาความรวยอ่ะคิงเหรียญรวยที่สุดแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าเพื่อนๆเป็นลูกรักจักรวาล คนที่ศีลไม่เสมอกันน่ะคบหาเพื่อนไม่ได้ ถ้าได้คบก็ได้แค่คบแต่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาต้องไปพัฒนาตัวเองให้มันดีให้ศีลมันเสมอกันกับเพื่อนๆพอเขากลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นคู่บุญบารมีมันรวยดูสิอยู่ด้วยกันจะร่ำรวยมีความสุขเป็นก้าวถ้วยเขาจะบอกกับเพื่อนๆเลยว่า ทั้งชีวิตของเขาตั้งแต่เกิดมานะคะเขาไม่เคยมีความสุขอะไรมากขนาดนี้ กับการได้อยู่กับเพื่อนๆการได้อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและมีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว โคตรโรแมนติกเลยอะขนาดยังไม่อ่าน เนื้อเรื่องนะเนี่ยแค่พลังงาน เอาแหละวันนี้เรากำลังจะอ่านพลังงานไพ่ของคนที่แบบ ความรักอะ ที่มันจบไปแล้วอะแต่มันจบไม่จริงนะ 3-6 เดือนเนี้ยช้าสุดไม่เกิน1 ปีเขาจะกลับมาของ้อคืนดีแต่งงานเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงแล้ว มาเราดูไพ่ขยายเลยนะ พลังงานนี้ของใครไปต่อกัน ขออนุญาตเปลี่ยนสำรับไพ่ เพื่อความแม่นยำ ขอเนื้อเรื่องขยายหน่อยค่ะขอเนื้อเรื่องขยายหน่อย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอ Higher Self ช่วยดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าขยายไพ่ให้กับเพื่อนๆได้ดูอย่างชัดเจน ไพ่ตกหนึ่งใบเราเอาไว้เป็นใบแรกนะ โอเค อ่ะ เปิดเล่าเรื่องก่อนแล้วเราค่อยดูความสัมพันธ์เพื่อนๆคะ ก่อนหน้านี้เขา มีคู่ก่อนไหม เขามีครอบครัวเขามีสามีเขามีภรรยาอยู่ก่อนไหมก่อนที่จะมาเจอเพื่อนๆนะคะ อันนี้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ จริงๆเลย นะคะแล้วเขาก็เด็กกว่าด้วย ในพลังงานนี้นะคะคู่กรณีของเพื่อนๆนะคะค่อนข้างเด็กกว่า แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างดื้อรั้น เด็กกว่าดื้อรั้นแล้วก่อนหน้านี้เขามีครอบครัวมาก่อนนะคะ อาจจะยัง ไม่หย่าร้างกัน นะคะอาจจะอยู่ในตอนที่มาเจอเพื่อนเนี่ย คือความรักครอบครัวของเขามันล่อแร่แล้วอ่ะ มันทะเลาะมัน3วันดี4วันไข้ มันเลยทำให้เขาแบบเบื่อหน่ายแล้วก็เลยความเบื่อหน่ายนี่แหละ ทำให้มาเจอเพื่อนๆทำให้เขาได้เปิดโอกาสคุยมาหลายคนแล้วจนมาเจอเพื่อนๆเขารู้สึกว่าเพื่อนใช่ แต่ เขารู้สึกแบบตัวเองมัน ตัวเองมันยังมีข้อบกพร่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยในช่วงนั้นก็ถึงหายไป เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเพื่อนนะคะ เขาให้ขยาย2ใบค่ะ โอ้ใช่เขานิ่งไปเองเขากลับไปนะจุดเดิมเลยกลับไปจุดเดิมกลับไปที่ครอบครัวของเขานะคะ เรื่องนี้เพื่อนรู้ไหมอาจจะรู้นะ อาจจะรู้แล้วว่าเขามีครอบครัวแต่เขาแบบ มาแอบต้มคุยอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็ฮีลใจเขาด้วย แล้วเขาก็รู้สึกประทับใจว่า คนเนี้ยใช่ แต่ว่าณเวลานั้นมันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะเขายังมีครอบครัวอยู่เขายังไม่อยากขาดโดยชัดเจน แล้วคนนี้เขาก็เลยนิ่งไปนี่ค่ะ นิ่งหายไปเฉยๆไปเลยนะคะเพราะเขารู้ว่า จะมาคบหาเพื่อนไม่ได้ไม่ถูกต้องนะคะแล้วอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนๆมีค่าพอ ระดับอย่างเพื่อนแล้วไม่สามารถที่จะเป็นน้อยใครได้ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ด้วยเพราะว่าศักยภาพเขามันน้อยกว่าเพื่อนไง ไม่สามารถที่จะดูแลอะไรได้เลยก็เลยนิ่งหายไปเฉยๆอ่ะ อันนี้ไพ่เล่าเรื่องเขากลับมาแล้วแหละ จากที่ดูคลิปนี้ นะเพื่อนๆ ใครที่มีพลังงานเนี่ยแล้วเจออารมณ์รักอะไรแบบนี้เลย มาเพื่อนเพื่อนดูต่อสิ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง แล้วจะใช่ของเพื่อนๆไหมทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้มาดูเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะว่าพลังงานเนี้ยเราชมกันหลายคน อย่างนั้นพลังงานจะหลากหลายค่ะอาจจะมีบางส่วนตรงบางส่วนไม่ตรงนะคะเพื่อนๆ แต่พลังงานนี้แน่นอนต้องมีคนมาดูแน่นอน และ จักรวาลต้องดลบันดาลให้ทำคลิปเนี้ยถึงเพื่อนๆ อ๋อ โห10ถ้วยเลย การกลับมาคราวนี้จะเป็นครอบครัวนะคะเพื่อนๆจากที่เขาเลือก แล้วมันเลือกผิด คราวนี้แหละ คราวนี้แหละเขาจะเลือกถูกคราวนี้แหละ ว้าว การกลับมาคราวนี้นะคะความสัมพันธ์มันจะไม่เป็นเด็กๆเหมือนก่อนแล้ว เหมือนที่เราเปิดไพ่ชุดแรกที่พลังงานนะเขาเป็น The Emperor เขาจะไม่ใช่เด็ก เขาจะไปพัฒนาพลังงาน energy ความคิดของเขา นะคะ จากคนไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความกล้าหาญเขาก็จะมีความรับผิดชอบมีความกล้าหาญมากขึ้นยอมรับความจริงมากขึ้นกล้าพูดเรื่องจริงมากขึ้นนะคะจะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเถอะเอาว่าได้ เอาเป็นว่า พลังงานบาง ตอนแรกๆคุยกันอ่ะจะดูเหมือนเด็ก แต่มาคนนี้โหลุคเขาแบบ ผู้ใหญ่สุดๆดูแบบดูน่าอบอุ่นดูน่าไว้วางใจ ดูไม่เหมือนแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาคุยหลอกๆแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆพลังงานเขาดีอ่ะ เห็นไหมไพ่สรุปพลังงานเนี่ย ดีมากเลยแล้วกลับมาคราวนี้นะเขาจะมาเป็นครอบครัวกับเพื่อนๆเขาบอกแล้วขอแต่งงานก็ สีไม้ขึ้นแล้วแล้วก็ มาสมทบอีก10ถ้วยอ่ะเพื่อนๆมันที่สุดของความสุขแล้วที่สุดของความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เพื่อนดูดิ10ถ้วยเนี่ยเต็มเลยนะอัญมณีเต็มทั้งหมด10ถ้วยเลย แสดงว่าอะไรที่เพื่อนรู้สึกขาดหายไปเขาจะมาเติมเต็มนะคะเพื่อนๆทุกอย่างเลย ไอ้ที่เขาเลือกไปที่เขาอยู่ไม่ใช่ตอนนี้เขาเลือกแล้วเพื่อนเห็นไหมคะ กระทาเนี่ย กระทามันมีทั้งหมด อยู่9แต่มีอยู่หนึ่งเดียวที่เป็นสีทองเพื่อนเห็นไหมคะ นอกนั้นเป็นไม้หมดเลย ที่เขาไปเลือกอยู่เลือกคบหรือที่มีเคยมีผ่านมาเขาพิจารณาดูแล้วว่า เพื่อนๆนี่แหละคือของแท้เพื่อนๆนี่แหละคือสิ่งที่คู่ควรที่สุดในชีวิตของเขาคนนี้เขาเป็นคนรักตัวเองนะเขาเป็นคนรักตัวเองเห็นค่าตัวเอง ดังนั้นคนที่ดีเนี่ยเขา จะเลือกคู่ที่ดีให้เหมาะสมกับตัวเขา นะคะ แล้วเขาเลือกแล้วว่าเพื่อนเป็นคนที่ทรงคุณค่า ในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่ากลับมาคุยกันนะคะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ บางครั้งมันไม่น่าเชื่อนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มันเป็นนะคะ มันรับฟังด้วยเหตุผลมันค่อนข้างยากนอกจากคนที่เชื่อเรื่องศาสตร์พลังงานเชื่อเรื่องจักรวาลเชื่อการดูไพ่นะคะถึงจะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันมีจริง คู่มันมีหลายคนมีหลายระดับเนาะมีคู่ระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3อะไรเงี้ย ส่วนเพื่อนกับเขาคู่กรณีอาจจะเป็นคู่ในระดับสุดท้ายคือคู่ระดับสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ที่บารมีค่อนข้างจะเต็มแล้วหรือที่เรียกว่าคู่โซเมทก็ดี คู่บุญบารมีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ พอบารมีมันเต็ม มันถึงจะได้มาคู่กัน ขอไพ่สรุปพลังงานหน่อยค่ะ คู่รักนี้ ขอ3ใบนะ อ๋อเพื่อนๆคะ เนี่ย เพื่อนๆมีความไม่ไว้วางใจเขาใช่ไหมหมูมันแหง่มอยู่แล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งปุ๊บเขามานี่เขามาไม่โสด เขามาแบบ มาคุยเล่นๆเพื่อหาคนฮิวใจเขาอะ แล้วพอเราฮิวใจเขาได้เสร็จเขาก็หายไป โดยที่ไม่บอกกล่าวหรือว่า แบบทำให้เพื่อนแบบงงๆเศร้าๆทิ้งพลังงานแย่ๆเอาไว้พอเพื่อนฮิวใจตัวเองได้แล้วนะคะ วันหนึ่งเขาเคลียร์เขาพัฒนาศักยภาพตัวเองให้โตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นพร้อมมากขึ้น แล้วก็ไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆอะค่ะ ของเขาให้มันจบแล้วก็มาเริ่มต้นกับเพื่อนใหม่ แต่ว่าเพื่อนมีความหวาดระแวง มีความหวาดระแวงจะเฉยพลังงานนี้บอกเลยว่าก็คือพอเขาเข้ามานะเพื่อนๆจะไม่มีความไว้วางใจหรอก จะไม่ไว้ใจเลยแล้วก็จะนิ่งเฉยกับเขามาก เดี๋ยวเขาจะพูดเองแหละว่า ตัวเองไม่ดีเหมือนเดิมตัวเองไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะเหมือนเดิมได้ไงก็ดูสิ่งที่คุณทำสิใช่ไหมแต่สุดท้ายค่ะ The Lover เพื่อนรักเขาจะตายไป แล้วเขาก็รักเพื่อนจะตายไป มันได้เวลาแล้วแหละนะ ไม่ต้องไปอยู่หรอกคานทองอะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะคะ สัตว์โลกนี่ เราถูกสร้างมาให้เป็นแบบ เพศหญิงเพศชายใช่ไหม คือธรรมชาติสร้างให้เราไม่สมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้เราเจอใครสักคนหนึ่ง เพื่อ หาความสมบูรณ์ของกันและกันและอยู่สอดคล้องกันอย่างงดงามนะคะเพื่อนๆคะ อย่างน้อยอยู่กันเป็นเพื่อนนะดูแลซึ่งกันและกันยามแก่เฒ่า เขาเป็นคนที่ดีนะ โอ้ยไพ่จบเดี๋ยวเบอร์ไม่เปิดต่อแล้วความรักที่สมบูรณ์เยี่ยมมากแล้ว นะคะเพื่อนๆค่ะ สรุปแล้วเราอ่านไพ่ อะไรเนี่ย อ่านไพ่คนที่ คนที่เจอกันโดยบังเอิญในวันที่เขาเน่ะเจ็บๆ แต่เขาก็ไม่บอกเลยด้วยว่าเขามีแฟนและ แต่ว่าเขาก็มาคุยกับเราด้วยความบังเอิญเจอด้วยธรรมะจัดสรรนั่นแหละ พอคุยเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าเราใช่แต่ว่าเขารู้สึกแบบเขาไม่พร้อม เขายังเคลียร์ปัญหาเก่าๆไม่ได้เขายังมีคนเก่าอยู่แล้วเขาก็รู้สึกไม่ดีเทียบเท่ากับเพื่อนๆเขาก็เลยหายไป แล้ววันหนึ่งเขาพร้อมเขาก็กลับมาแล้วกลับมาไม่ได้กลับมาเฉยๆกลับมาขอแต่งงานเลยนะคะ แล้วเพื่อนก็รักเขาเพื่อนก็ เนี่ย The Lover แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องเพื่อนจะไม่ไว้ใจเขาแค่นั้นเองแต่เขาให้เวลานะคะค่อยๆคุยกันเพราะความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มาเจอกันนั่นแหละ จบเดี๋ยวเราจะทำไพ่เสี่ยงทายนะ ใครถ้า อ่านแล้วโดนอุ้ยเรื่องตรงกับเราเลยขอถามหน่อยสิมันจริงไหม เพื่อนถามเลย นะคะเพื่อนถามเลยเดี๋ยวเราเอา ไพ่ตัวนี้สลับกัน ไพ่เสี่ยงทายค่ะเพื่อน ถามได้ทุกคำถามถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no นะคะ เราจะเปิดไพ่ตอบเพื่อนเป็น yes no ไพ่เสี่ยงทาย ไพ่เสี่ยงทาย ถามตอบ yes no โอ้ไพ่นี่ก็ดีดอยากออกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มา เมื่อใครได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ให้นะ ว้าวไพ่ตอบเป็น yes Ace of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สิน โอ้โห ไพ่ตอบ yes ดีดีมาก แต่ถ้าเกิดใครถามเรื่องใดๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็บอกได้เลยนะคะ ว่า ทุกอย่าง มันกำลังเริ่มดีขึ้น และโชคลาภก็กำลังมานะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะถามอะไรไพ่ตอบเป็น yes ค่ะ คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถามถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วเราจะขออนุญาตเลือกไพ่ตอบให้กับท่านนะ ว้าว ไพ่ตอบเป็น yes ไพ่นี้คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้นะคะ ดังนั้นไม่ว่าใครจะถามอะไรหรือเรื่องความรักแล้วก็ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้ดีไหมคนนี้ดีไหมดีเลิศประเสริฐศรีดีที่สุดแล้วล่ะ หรือถ้าถามเรื่องใดๆไม่เกี่ยวกับความรักแล้วก็ไพ่ก็ตอบเป็น yes ค่ะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเป็นไพ่ที่ดีดีมากดีเยี่ยมไพ่ตอบเป็น yes นะคะ คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถาม ถามได้ทีละคำถาม เราจะขออนุญาตเปิดไพ่เสี่ยงทายให้กับท่าน เมื่อท่านได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ตอบนะคะ ชึบ ไพ่ตอบเป็น no ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะ ไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่นิ่งไพ่รอนะคะ โดยเฉพาะให้นิ่งให้รอความรักนะคะดังนั้นนะคะไม่ว่าใครจะถามอะไรไพ่ตอบเป็น no อย่าใจร้อนนะช่วงนี้นิ่งๆไปก่อนถ้าเบื่อก็หาอะไรทำไปนะ ทุกคำถาม สำหรับคำถามนี้ไพ่สี่ถ้วยตอบเป็นโนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามหน่อยนะแล้วเราก็จะได้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าส่วนใครอยากได้การเปิดไพ่ในเนื้อเรื่องอะไรคอมเมนต์ขอเราทำให้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ